มาเบิ่งข้าวมะลิพี่น้องผม งามเสมอบ่มีแกม สวยงามไม่มีแกมข้าวมะลิร้อยห้าเฮ้ยสวยงามแฮงพื้นที่หกไร่เด้นี่ พื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่หกไร่ พื้นที่นี้เป็นนาน้องชาย เพิ่นหว่านข้าวแบบห่างได้พี่น้องบ่ได้หว่านแบบถี่เบิ่งตัวอย่างเด้อนี่ ถ้าหว่านแบบห่างจั่งซี้ก็จะได้ฮวงใหญ่ได้นี่ ถ้าหากว่าเราหว่านถี่ๆนี่ฮวงจะเล็ก นี่พู้นพู้นฟ้าฮ้อง ทางอำเภอภูสิงห์พู้น ฝนจะตกบ่ฟ้าฮ้องดังกึมบึมบึมทางอำเภอภูสิงห์ก้อนเมฆคือจั่งบ่หลายคือจั่งฟ้าฮ้องดังคักแท้ปื๊ดข้าวจั่งแม่นงามแรงพี่น้องเห็นบ่ข้าวงามมากอุ้ยหันมาเบิ่งบรรยากาศข้าวอยู่ทางในพี่พี่น้องผม มาเบิ่งข้าวอยู่ในขวยสระก็งามคือกันเดะอยู่ในพื้นที่นี่อุ้ยมาเห็นหม้องนี้ก็น่าทึ่งใจเหลือเกิน มาเบิ่งหม้องนี้เด้นี่ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งผักบุ้งพรุ่งนี้ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งจองไว้แล้ว แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวพู้นเบิ่งข้าวในขวยสระก็งามแล้วนะเพิ่นเกิดธรรมชาติโดยอัตโนมัติ นี่ก็สิได้หลายเติบอยู่ เบิ่งยอดผักบุ้งงามบ่พี่น้องว่าพู้นน่ะพู้นเอาบรรยากาศความ ความสวยงามความธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะเห็นตัว